สวัสดียัง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกมเศรษฐีนะ
อุ้ยเจ็บ เจ็บ ต้องปิด Wi-Fi ก่อน
เล่นกับ ไอเอ้ยเล่นกับปาล์มนะคะ ตัวซีเหมือนกันต้องเล่นด้วยกัน
6
เอาปาล์มอยู่ไหนอะ
เขาว่าปาล์มชนะอ่ะ ไม่แน่
เนี่ยนะตัวปาล์มสีน้ำเงิน
แน่
Double 4
ปาล์มออกเสียงหน่อยดี
ฮะ
ออกเสียงหน่อย <laughs> นี่ไอนะ น่าสนุกอะปาล์มไม่ทอยอะ
ดูดิมันอะไรเนี่ยเลือกประตู
สวัสดีสวัสดี
5
เวท
แต่ก็ดีนะ
ไปไหนเนี่ยไอ้ปาล์ม <laughs>
7
ไปเที่ยวอะ คูณสองอยู่ไหนวะ
คูณสองก็อยู่นี่ไงอยู่ข้างๆเขาว่า เวท
ตาฉันแล้ว 3
เอาไอ้ใหญ่หลับแล้วเอ้ย
เขาอยากแข่งกับปาล์มอ่ะ
ไม่หาแล้ว
กรุณาเลือกเมืองนี่เขามีอยู่เมืองเดียว
จัดงานเทศกาล
งานเอ็กซ์โป
ไม่
เมืองเดียวที่ไหนก็มีสองเมืองไม่ใช่
ตาฉันแล้ว
สองเมือง
นี่ของไอ้ปาล์มสีน้ำเงินน่ะ
นี่ กับ นี่
ไอ้ปาล์มเสียงดวงเหรอ
นี่กับนี่
ตาฉันแล้ว
เพราะว่าเราเล่นไม่ได้ชัวร์
9
เก้าไหนวะ
พี่เกือบโดนบ้านเราแล้ว
โหแม่งสามอันรวดเลยอะ
Double 6
ชนะได้ไวนะ
อุ้ย
ถ้าทำแบบนั้นอะ ถ้าแกเอาอันนี้อีกอันหนึ่งอะชนะเลย ไม่แน่ก็อันนี้อีกอันหนึ่งอะชนะ
เราอยู่ที่หนึ่งแล้วพิง
อะไรที่หนึ่งอ๋อ
ทำไมแกไม่เลือกอะ
เออไม่เลือกวะ
แป๊บนึงดีมันเป็นอย่างเงี้ย ต้องรอ
มาแล้วมาแล้ว
ไปไหน
ตาฉันแล้ว
แกไปสนามบินน้ำดิ
3
อุ้ย
อุ้ย
เย้แล้ว
เฮียแล้วไง
ตอนที่หนึ่งเว้ยอุ้ย
อ่าเงินคืน
โอ้โห
อุ้ยพิงโดนเยอะกว่าเราอ่ะ
โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว
อุ้ย
อุ้ยดูดู
มันสลับกันปะวะเนี่ย ซื้อต่อเลย
ตาฉันแล้ว
โดนเม็ดเรื่องแล้ว
7
7 อะไรวะ
ซื้อเมือง
เอ้ยรถอะไรวะเนี่ย เดินมา
12
อุ้ยเกือบแล้วป่ะเอ้ย
เราน่าจะเอาที่ชาร์จแบตมา
7
อุ้ย
อันนี้มันคือเกมนะคะ
อะไรอ่ะสีขาว
ว้าวชนะแล้ว
ต่อไป
แพ้
แพ้แล้ว
ตาฉันแล้ว
ตาพิงนี่ ไหนปลามันอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นั่นเหรอ อู้
รีบแข่งกันไวๆเดี๋ยวแบตเขาหมด
อะไรอ๋อย
นี่เออ
ตาฉันแล้ว
เหลือเงินก้อนเดียว
7
อุ้ยจะไปเที่ยวไหนดีเอ่ย
ไปเที่ยวบ้านละสิ
ไม่ไป ไปเที่ยวสนามบินน้ำ
ไปเที่ยวเหรอ บ้านี่มันงานเอ็กโป
ไหนวะ
นี่ไงเออแกต้องมองนี้
เออเข้าใจปะ
ตาฉันแล้ว 5
ไปไหน เว็บ อ้าว ไปเยี่ยมพยาบาลโอ้โหตายแล้ว
7 เสี่ยงดวง
ไปโรงพยาบาล
ตาฉันแล้วกัน
เขาไปทำไมอ่ะ
อยากไปหาพยาบาล
ไม่อยากไป
พยาบาลสวย
เงินไม่พอ เขาที่หนึ่ง
เอาเหรอ
เออ
เออใช่ด้วย
แปด
เสี่ยงดวง
สู้นะจ๊ะ
เมืองถล่ม
อย่า
อะไรมึง <laughs> ยังไม่ถล่มเลย
เรียบร้อยแล้ว
ตาฉันแล้ว
โอ้ยน้อ
กูให้มึงไงพิงไม่เอาเหรอ
เมือง
ให้เมืองไปหมดเลยเนี่ย
<laughs> เมืองสลับเมืองให้นี่มันเข้ากันใช่ไหมรู้
5
กำลัง
รอบนี้เราแพ้เชื่อดิ
เฮ้ยเขาไม่ได้บอกให้เล่นอัตโนมัตินะ
Double 10
เมืองมันไปเองใช่ไหม
อุ้ย
เสี่ยงดวง
อะไรวะ
เก็บไว้ใช้ใช่แล้วกัน
เพราะว่าปาล์มการ์ดดีป่ะ เออการ์ดเท่ากัน
ไม่
9
เก้า เอาไปสิ เอาเขาเอาไปสิ
ใคร
ทำไมเขาไม่ไปอ่ะ
รอบนี้เราแพ้เชื่อดิ
เอาปาล์ม เอาไปละ
นี่พิงก็ต้องมาเล่นกับเขาต่อดิเฮ้ยเขาอยากเล่นกับปาล์มก่อน <laughs> ไม่เป็นไรหรอกเอาปาล์มเล่นอัตโนมัติ
อัตโนมัติเอาปาล์มเล่นอัตโนมัติเหรอ อุ้ยปาล์มเข้าโรงพยาบาลแล้ว <laughs> ไปเยี่ยมอ่ะ อุ้ยปลาเป้า
พิงบอกให้สีขาว
เดี๋ยวมันเป็นสีแดงเชื่อกู
ว้าวชนะ
เห็นไหมสีขาว
ก็มันดูจากแถบเนี่ย
ใช่สีขาว
<laughs> เดี๋ยวเป็นสีแดงเชื่อป่ะ
เห็นปะ แพ้แล้ว
10ตาฉันแล้ว
ใคร10
6
อุ้ยเข้าโรงพยาบาลหนึ่ง
อ้าว หยุดพักสามตารอไปก่อนชาติหน้าแล้วใครทอยอ่ะ
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อที่หนึ่งอยู่ บ๊ายบาย
ปามอย่าเครียดลูก
ดูอยู่
<laughs> ปามเครียดอยู่ เอาปามหนีออกจากโรงพยาบาลแล้วเหรอ
ตาฉันแล้ว
ด่านนี้ไม่สนุกเลย พิงค์เลือกไง
เอ้าแกเป็นใครเป็นคนกดวะ
พิงอีกอันเดียวพิงก็ชนะแล้ว
อะไรอีกอันนึงเนี่ยตรงไหนอะ
อุ้ยชิบหายแล้วไงล้มละลายแล้วกันนะ โอ้ยจะจ่ายเงินทำไมวะเนี่ย
8
กูล้มละลายดีกว่าทำไมกูไม่ได้อัตโนมัติแล้วไอ้เหี้ย
ตาฉันแล้ว
เฮ้ย
พูดไม่ดีนะคะ
6
หุย ไอ้ใหญ่
เรียบร้อยพิงชนะ เห็นปะ
โอ้ยสีมันเขาไม่เอาทำค่ะ ไปเล่นกับคนอื่นดีกว่า
มาตาเราพิง
มา
ชวนนะชวนนะ ชวนนะชวนนะ
หุยเขาขึ้นจากไอ้เนี่ย
The Barbie
เดอบา
The Barbies
โอ้โหโหเลย
ง่วงนอนแล้ว
ยังไม่ทันกินเลยง่วงแล้วล่ะ
ต่อไปนะคะจะไปเล่นกับเด็กหญิงไอ
เฮ้ยเด็กหญิงไอบ้าน
<laughs> เอ้าไอปิดอยู่อ่ะ
กำลังเปิด
อ๋อ ค่ะนั้น
อ่ะเปิดแล้ว
มายังไม่เห็นเปิดเลย เร็วๆมายังมายังอยู่มายังมายัง
กดออกแล้วเข้ามาดิ
ชวนมาชวนสิ9 8 7 อย่าเพิ่ง6
กดออก
5 4 3 2 1แล้ว
ก็ชวนใหม่
ฮะแกแข่งใครวะ
คนอื่น
มันไม่มา
นี่นะคลิป
แกออกแล้วเข้าสร้างก็สร้างกลุ่มดิ
โอ้ยคลิป8 นาทีกว่าไอ้ใหญ่
ไหน
นี่แล้วมันจะอันนี้ชวนมาก่อนสิ
แกก็ออก
อย่าเพิ่งสิ
จากกลุ่มแล้วก็เข้าใหม่
อย่าเพิ่ง6 5 4 3 2 1
หูยดูลูกเต๋าดิกูว่ากูแพ้แน่เนี่ย
เออการ์ดเอสอย่างเงี้ยแพ้ชัวร์ปัง
เอ้ยชวนเออ
ชัวร์ละ
นะแล้ว คุณสามารถ รับคำชวนอ้าวไม่เห็นเลย
แกต้องออกก่อน
ออกมาแล้วอ่ะออกยอมรับแล้ว
มาเลยมาเลย
เตรียมพร้อมอ่ะเริ่มเกมอุ้ยเพิ่มคนในเกมหนึ่งตกลง
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้
ยังไม่ทันเลือกเลย
ทอยลูกเต๋าเลย
นะคะอันนี้เป็นคนที่ชื่อ A บวกนะ
เอบวกบ้านแก
<coughs> ชื่อใส่ แนะนำชื่อสิเจ
บอกดิ
ชื่ออะไร
ชื่ออุ้ยเอตัส
ชื่ออะไร
ชื่อคนสวย
ชื่อสายฟ้าสิ พิงชื่อสายน้ำ
ดูโบ
Double 12
อุ้ยใหญ่อ่ะเล่นเกมเหรอ อุ้ยไอ้ใหญ่ไปไหนอ่ะ
6
หกหก เว็บ ไอ้ใหญ่มันไม่ดีเลยนะ
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยเขากดไปครั้งเดียว
6
เจ๊เจ๊เจ๊
10
โหพูดพร้อมกันเลยวะ ใหญ่ไปเร็วเพื่อน
ตาฉันแล้ว
อะไร
ไปเร็วเพื่อน
7
ก็การ A บวกมันก็ไป
อุ้ยไปเที่ยวแล้ว อยากไปไหนอยากไปนี่ครับผม
11
ไม่เขาอยากไปเนี่ย
ไปนี่ละไปไหน
ตาฉันแล้วที่ต้องการเลย
นี่เขาอยากไปนี่
จ้ะ
<laughs> แววตัง
ไม่ไหว
เขาได้ที่สองเหรอ
รู้ได้ไง
10
ก็นี่ไงโอ้ยโอ้ยบาปโอ้ยเจ็บ
ตาฉันแล้ว 6
อืม
สนามบินน้ำ อะไรที่ต้องการไปไหน เขาเอาไปทำไมตรงนั้นนะอ๋ออ้าว
ฉันแล้ว
ชนะฮะ ชนะแล้วเหรอ
ยัง
ทำไมมันขึ้นเมื่อกี้
เสียวแบตหมดจัง
จิ๊บจิ๊บ
แบตหมดก็อดเล่นนี่
ก็ใช่ไง เขาก็จะหมดแล้วเนี่ย48
9
ทิ้งเท่ากันเลยอะ
ตาฉันแล้ว
ทำไมแหลกทำไมแหลก
โถเกิดอย่างน้อยอ่ะอุ้ยเขาไม่ได้ไปเที่ยวอีกแล้ว
7
บ้าอุตส่าห์กดให้
ไอ้ตักเกิดเป็นเหรอ
เป็นดิ
10
อ๋อเป็นไงเทพละแล้วก็กลับมาที่เดิม
ตาฉันแล้วที่ต้องการเลย
เมืองที่ต้องการไปนี่ครับผม สร้างสิ
เสร็จแล้วครับ
4เสี่ยงดวง
เสียงดวงใครเสียง
ตาฉันแล้ว11
ไม่มีเมืองให้เปิดนะคะเนี่ย
เฮ้ยมาแล้ว
หลบ
ปลา
10
โอ้ย อุ้ยไอ้ใหญ่ นี่เมืองของไอ้ใหญ่หมดเลยเหรอ
ตาฉันแล้ว
ว่า
กู้เงินก่อนดี
บอกแล้วว่าอย่ามาเล่นกับเขา
ตาฉันแล้ว
อย่ามาแยมกับเขา
น่าหมดแล้วอะตังค์หมดแล้วอะ
5
ย่าอยู่นะ
Double 10
ไอ้ใหญ่ปะ
Double 12เสี่ยงดวง
เธอต้องเล่นเองทั้งหมดใช่ไหม
มีเฟซตักดิ
ปามเล่นให้พิงหน่อย
6ตาฉันแล้วที่ต้องการเลย
อัตโนมัติเลย
11เสี่ยงดวง
บอกพิงไปแล้วอย่ามาแหย่มือเขา
ตาฉันแล้ว8
แล้วจะปิดทำไมเดี๋ยวย่ามา ย่าเอาตังค์ไปด้วยเหรอ
สร้างเครื่องเล่น
ย่าเอาตังค์ไปเปล่า
เอาตังไป ย่าเอาตังไป
ตาฉันแล้ว double 10ตาฉันแล้ว
อุ้ยไอ้ใหญ่
10
เต็มเลยอ่ะ
ไม่เล่นเหมือนแม่เขา เอาคนแก่ แล้วเล่นแล้วเล่น
9
อ๋อ
ตาฉันแล้ว
ไปไหน
9
มาส่งแม่ เมื่อไหร่จะจบเนี่ย
8
เอ้า อยากเลิกเล่นแล้วอ่ะ
ตาฉันแล้วงานเทศกาล
<laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายกันได้